เพลงช้าสักหนึ่งเพลงครับส่งท้ายกันฮะกับ สองใจแล้วกันนะวันนี้สองใจแล้วกัน ถ้าฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียวและเธอมีฉันคนเดียวทั้งใจ มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝัน ยอมให้ใครคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉัน ยังไม่เคยรักใคร แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนดีคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าวแต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม ใครที่อยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ
ใจเดียวลูกมีใจเดียว
แม้ว่าฉันจะต้องเลือกใคร มีแต่ทางที่ต้องเสียใจ ไม่เป็นไรหากตอนสุดท้ายเหลือเพียงฉัน แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าวแต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควร รักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควร รักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ ขอบคุณครับ อะไรนะฮะ ให้เลือกเอาใจเดียวเหรอครับ จะไปสองใจได้ไงเพราะใจเดียวก็มีแต่ทุกคนเนี่ย ขอบคุณครับ ครับ ก็รู้เราเป็นนักแสดงนะ โลกมีความหมาย อุตส่าห์ทำผมหมวยนะคะมาไม่ร้องไม่ได้แล้ว จากวันที่ใจเราใกล้ ชิดกัน เธอคนสำคัญที่ความฝันส่งกาเจอ แค่นี้ แค่นี้ครับให้มันอยากต่อให้มันอยากต่อ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับได้เลยฮะ ขอบคุณครับ จ้าอะไรนะ เพลงหวงท่อนจะขาดใจต้องธรรมเนียมของไรอัลต้องถ้าขอเพลงต้องยืนฟังด้วยแม่แม่ต้องยืนฟังหน้าด้วยนี่มาเร็ว มาเร็วๆคนสุดท้ายคนสุดท้ายเนี่ย ท่อนเพลงหวงท่อนขาดใจ พี่คงขาดใจ แต่อยู่ตรงนี้ หากแม้ เจ้ายังรักพี่อย่านะคนดี อย่าไปรักใคร ขอบคุณครับ แถมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คนไหนฮะอ๋อเหรอ ถ้าอยากให้รู้ว่ารัก โนยเต้า ฝรั่งเขาฟังไม่ออกอ่ะ โอเคจะขายต่างชาติซะหน่อย เผื่อได้ไปต่างประเทศ โนยเต้ากะตอกิตอกะเซ กาโม แค่อยากให้รู้ ว่าฉันคนนี้รักเธอ แค่นี้ นี่มันยังอยากต่อเลยงานหน้าจะอยากฟังอีกเซลฟี่ซะหน่อยฮะ
โอเคค่ะ
มา
เดี๋ยวขอเสียงปรบมือให้กับน้องไรอัลด้วยนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปกันหน่อยนะแม่แม่จ๋า ถ่ายรูปด้วยกันก่อนเดี๋ยวเชิญช่างภาพของเราขึ้นด้านบนเวทีด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวถ่ายภาพกันนิดหนึ่ง
แม่ไปลอยกระทงเหรอฮะ หรือว่าลอยกระทง
<laughs> เดี๋ยวถ่ายภาพกันก่อนนะคะแม่แม่อย่าเพิ่งไปไหนนะยืนอยู่ด้วยกันก่อน
จ้ะ
มีพื้นที่ว่างตรงไหนไหมคะนิ้วน้องยัง
ขอบคุณครับ
มีข้อบนค่ะข้อบนยังว่างอยู่ค่ะ
นะฮะ ยังมีขาวแบนให้ร้อยอยู่ครับนะฮะได้อยู่ได้หลายพวงเลย
โอ้โห
ขอบคุณครับ ถ่ายรูปหน่อยครับ
ถ่ายรูปหน่อยนะคะแม่แม่ค่ะถ่ายรูปกันหน่อยนะคะ
ครับ
โอเค อยากได้ท่าไหนเป็นพิเศษไหมคะ ส่ง mini heart มาไหม แม่แม่ส่งความรักมาให้น้องเลยค่ะ mini heart มา mini heart มาเลยค่ะแม่แม่ทุกคนเลยชูมาค่ะชูมาเพราะเดี๋ยวเราจะถ่ายย้อนไปจะเห็นแม่แม่ติดอยู่ทุกท่านเลยนะคะอุ้ยน่ารักมากตรงนี้
เห็นทุกคนครับเห็นทุกคนครับไม่ต้องห่วงนะ
พร้อมนะคะ3 2 1เย้ น่ารักมาก
อีกทีอีกทีครับ1 2 3
ไป เย้